สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามาดู การประมงอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือชาวบ้านมาหว่านหว่านแหนะครับ หว่านแหที่แม่น้ำปัตตานีนะครับ ดูปลาที่ได้ครับ ปลาขี้ตังปลากดทะเลนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นประมงพื้นบ้านนะครับเป็นเรือกอและ ออกหาปลาชายฝั่ง ทะเลอ่าวไทยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะล่องเรือ ไปตามแม่น้ำปัตตานีนะครับ เพื่อออกสู่ทะเลอ่าวไทย ไปลากเรือประมง กลับเข้าฝั่งนะครับ เราจะเดินทางไปเรื่อยนะครับ ครับ เรือประมงจอดเยอะเลยนะครับที่ท่าเรือประมงปัตตานีนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่ก็คือเรือกอและ กลับจากหาปลาทะเลอ่าวไทยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นประมงชายฝั่งนะครับก็จะออกไปสองคนสามคนนะครับไป ส่วนมากก็จะเป็นการไปกู้อวนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ กลับจาก กู้อวนนะครับเรือกอและ ครับ เรือประมงที่สภาพไม่สมบูรณ์นะครับจอดเต็มเลยนะครับ นี่คือแม่น้ำปัตตานีนะครับใกล้อ่าวไทยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ซากเรือประมง ที่กระทำผิดกฎหมายนะถูกยึดเป็นของกลางครับ เรือหางยาวที่เห็นคือเรือ ชาวบ้าน ชาวประมงชายฝั่งนะครับ กลับจากหาปลาครับท่านผู้ชม ใกล้ อ่าวไทยไปเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ นี่ก็ซากเรือประมงผิดกฎหมาย ที่เป็นของกลางนะครับ ก็ถูก จอด อยู่ประมาณนี้แหละครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ตื้นเกยตื้นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่บริเวณปากอ่าวปัตตานีแล้วนะครับ เข้าสู่ทะเลอ่าวไทย แล้วนะครับ นี่เป็นเรือ ขุดลอกนะครับ ขุดลอกทะเลนะครับ ดูดทรายในทะเลนะครับ ให้มันลึกขึ้นตามร่องน้ำเรือประมงนะครับท่านผู้ชมครับ สิ้นสุดแม่น้ำปัตตานีแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ทะเลอ่าวไทย สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการสรรหาสาระดีๆมาให้กับท่านผู้ชมอีกต่อไปครับ สวัสดีครับ